จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ถ้าเป็นสีแดงแคทจะเน้นในการทำปุ๋ยหมักค่ะ เพราะว่าสีแดงนั้นเขามีฤทธิ์ในการ
ถ้าคุณไม่อยากพลาดชมคลิปวิดีโอดีๆของแคทนะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งให้แคทด้วยนะจ๊ะ เพื่อที่จะไม่พลาดรับชมคลิปวิดีโอของแคทและน้องคาฟูในครั้งต่อๆไปด้วยจ้ะ สวัสดีค่ะ พบกับแคทจากช่องคุณแคท Life สายสวนอารมณ์ดีนะจ๊ะเดี๋ยววันนี้แคทจะพาทุกคนไปหมักปุ๋ยมูลแกสบี้อีกแบบหนึ่งค่ะเดี๋ยวไปดูวิธีทำกันนะคะว่ามูลแกสบี้ขี้แกสบี้นั้นเราจะนำไปทำปุ๋ยหมักได้อย่างไรนะคะ เดี๋ยววันนี้ทุกคนตามไปดูวิธีการทำปุ๋ยหมักมูลแกสบี้ในแบบของแคทกันนะคะ เป็นวิธีการหมักง่ายๆค่ะ หมักในคอกที่เคยหมักปุ๋ยหมักขี้ไก่นั่นเองนะจ๊ะ วิธีทำไม่แตกต่างกันเท่าไหร่ แต่วันนี้เราจะไม่กลบด้วยดินนะคะ จะทำอย่างไรนั้น เดี๋ยวไปดูกันค่ะ
นี่เป็นถาดขี้หนูแกสบี้นะคะ ที่แคทต้องเอามาเทในแต่ละวันนะจ๊ะ นี่เป็นคอกปุ๋ยหมักที่แคทนำเอามูลแกสบี้นะคะ ขี้หนูแกสบี้มาเทในแต่ละครั้งนั่นเองจ้ะ เมื่อเราเทขี้หนูแกสบี้นะคะ จนเต็มคอกที่เราเตรียมไว้แล้วนะคะ เราก็จะเทจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ สูตรน้ำคลาวปลานิลนะคะ สูตรนี้ทำง่ายมากๆเลย อยากรู้ก็ย้อนกลับไปดูใน playlist จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ แคททำสูตรฟรีๆให้ทุกคนได้ดูหลากหลายสูตรเลยจ้า เลือกทำตามความเหมาะสมนะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ถ้าเป็นสีแดงแคทจะเน้นในการทำปุ๋ยหมักค่ะ เพราะว่าสีแดงนั้นเขามีฤทธิ์ในการย่อย ย่อยแก๊สไฮโดรเจนซัลไฟด์ที่เกิดการหมักหมมในปุ๋ยได้ดี ช่วยกำจัดกลิ่นของมูลสัตว์ต่างๆ ช่วยย่อยสลายอินทรีย์วัตถุ ย่อยมูลสัตว์ต่างๆ ช่วยลดกลิ่นเหม็นๆของเขาได้ดีมากๆเลยนะจ๊ะ เมื่อลดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเสร็จแล้วนะจ๊ะ แคทก็จะคลุมด้วยผ้าสแลนสีดำนี่ค่ะ คลุม ปุ๋ยหมักของเราไว้นะจ๊ะ ก็จะทำการย่อยหมักอยู่ในนี้นะคะ เมื่อฝนตกลงมาความชื้นก็จะอยู่ภายใน ปุ๋ยก็จะย่อยสลายได้ดีนะจ๊ะ แคทก็จะทำสะสมแบบนี้ทุกครั้งนะคะ ที่เทขี้หนูแกสบี้ เมื่อเทเสร็จก็ต้องตามด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ เพื่อเร่งการย่อยสลาย เราจะได้มีปุ๋ยหมักดีๆไว้ใช้งานนะจ๊ะ วันนี้พามาชมเพียงเท่านี้ค่ะ